ดีมาก,อา,กาอาหารเนี่ยในญี่ปนล,ละครเยอะทางวัดเห็นแล้วก็ตื่นใจนะวันนี้อย่าลืมนะมาแข่งเกียนกันจะร้ำศานะเป็นประเพณีท้องถิ่นเรา